โอเคนะครับก็ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่4นะฮะเดือนที่ วันที่7ขออภัยวันที่7นะฮะเดือน ที่4นะปี2020นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนต่อนะในเรื่องของการทำAssembly นะชิ้นงาน Assembly ก็นะครับตามคอนเซปต์ที่เคยบอกไว้ว่าการทำ Assembly นั่นคือการนำ part นะครับที่มันมากกว่า1นะครับที่มันมากกว่า1มากคำว่ามากกว่า1ก็คือ2 part ขึ้นไปนะฮะนำมาประกอบรวมกัน ชิ้นงานลักษณะนี้เราเรียกมันว่างาน Assembly หรือว่าภาพประกอบนะซึ่งในภาพประกอบเลยสังเกตว่าเขาก็จะมีชิ้นงานหลายๆชิ้นเนี่ยมาประกอบด้วยกันนะฮะซึ่งถ้าผมลองระเบิดดูนะครับ ทำเป็นแอนิเมชันดูสังเกตว่าผมก็ได้ทำเป็น Animate Explode ไว้แล้วนะฮะหรือว่าเป็นภาพกระจายไว้แล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนทำลักษณะแบบนี้ นะครับสำหรับการประกอบแล้วก็การทำภาพ Explode View นะครับเผื่อใครไปทำงานนะครับ ได้ใช้นะครับหรือว่าไปเสนอลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้นะจะได้มีลูกเล่นนะมากขึ้นนะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับโดยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เมื่อผมสอนเสร็จแล้วเนี่ยนะผมจะ โหลดไฟล์ตัวอย่างหรือว่าไฟล์ประกอบชิ้นงานพวกนี้ไว้ให้พวกเรานะครับในกลุ่มเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้อง ไปดีไซน์ใหม่อะไรแค่ โหลดไฟล์ของผมมานะฮะแล้วก็เข้าสู่โหมด Assembly นะครับเดี๋ยวลองทำดูกันนะครับผม stop ตรงนี้ นะครับฉะนั้นนะฮะในการใช้งานลักษณะนี้นะครับก็ new หน้ากระดาษขึ้นมานะครับ ย้อนอีกครั้งหนึ่งก็คือโหมดของ part เป็นการเขียนงาน 2D แล้วก็ 3D นะครับงาน 2D แล้วก็ 3D ส่วน drawing เนี่ยคือเป็นการบอกขนาดให้กับชิ้นงาน นะครับวันนี้เราจะมาใช้โหมดตัวกลางตัวนี้ก็คือเป็นโหมด Assembly นะดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย นะครับเมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบว่าเป็นหน้าเปล่าๆคล้ายกับหน้าของการเขียนแบบเลยตรงหน้าต่างตรงจุดนี้นะสามารถที่จะปิดไปได้นะครับ Graphic Area ก็จะเหมือนกันเป็นพื้นที่สำหรับการประกอบชิ้นงานแต่สังเกตด้านบนเนี่ยไอคอนที่มันเปลี่ยนไปของเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัว เป็น feature นะเป็น feature คือมี Extrude Boss นะฮะ Extrude Cut แล้วก็เครื่องมือในการเขียนต่างๆแต่ในหน้านี้มันเป็นหน้าสำหรับการประกอบชิ้นงานเพราะนั้นเนี่ยลักษณะของเครื่องมือเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ตัวที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือในส่วนของตัว Assembly ตัวนี้แล้วก็มาที่ Mate นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งเพราะนั้นนะครับเมื่อมีหน้าเปล่าๆพวกนี้แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปเซตค่าอะไรนะฮะก็ สามารถที่จะใช้งานได้ทันที นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการอีก part หนึ่งตอนนี้ผม save ก่อน